สวัสดีครับ วันนี้ก็เจอกับผมเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาดูวิธีการหาต่อนะครับ ตอนนี้ผมก็กำลังหาตั๊กแตนสองตัวนะครับ เลือกเอาตั๊กแตนตัวที่ไม่แข็งนะครับ ถ้าตัวไม่แข็งนี้ก็มันจะนุ่ม แล้วก็ตัวต่อจะทำการกัดเร็วนะครับ แต่ตอนนี้ผมกำลังหารูแม่ต่อนะครับ ไม่เจอแม้กระทั่งตัวเดียวนะครับ เดี๋ยวเราก็ต้องเลาะไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้ก็ฉายเดี่ยวนะครับ ดูบริเวณรอบๆนะครับ การที่เราจะค้นหารังต่อนะครับ เราต้องอยู่สถานที่ต่ำๆนะครับ ถ้าหากว่าเราจับทิศทางได้แล้ว เราก็ตามไปนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในการค้นหานะครับ เพื่อที่จะให้เหยื่อนะครับ เดี๋ยวผมก็ขอหารูตัวต่อก่อนนะครับ เดี๋ยวดูกันไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับ บินไปแล้วครับ หนึ่งตัวนะครับ เจอแล้วครับ เริ่มมีแววแล้วครับ ครับ ตอนนี้ก็ไล่มาพบเจอตัวแม่แล้วนะครับ โอ้โห ใช้เวลาหาตัวแม่ก็ค่อนข้างนานนะครับ เดี๋ยวยังไงก็รอชมทิศทางนะครับ เห็นไหมครับ ย้อนแสงนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมต้องอยู่ทิศทางตรงกลางนะครับ เขาจะไปทิศทางนี้หรือว่าทิศทางนี้นะครับ พอดีว่าผมไล่ตามมาจากทิศทางนี้นะครับ เมื่อ 3 วันก่อนผมจะตามมานะครับ พอดีว่ามันมืดค่ำเสียก่อนนะครับ ผมก็เลยไม่ตามนะครับ แต่ตอนนี้ก็ค้นหาทิศทางใหม่นะครับ คอยดูในระยะการบินนะครับ เขาจะไปกลับกี่นาทีนะครับ เริ่มได้แล้วนะครับ ปั้นแล้วนะครับ ดึงแล้วครับ ไปแล้วครับ ครั้งแรกเขาก็จะงงๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวคอยดูรอบสองนะครับ ต้องนั่งต่ำหน่อยนะครับ กำลังบินไปบินมานะครับ ไปแล้วนะครับ ไปแล้วนะครับ ไปแล้ว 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 วนไปวนมาอยู่ โอ้โห เวียนหัวมาก ขึ้นไปทิศทางนี้ แล้วก็กลับมาอีก แล้วก็วนไป ขึ้นไป ไปแล้วนะครับ ไปแล้ว ไปแล้ว ไปจากทิศทางนี้นะครับ เดี๋ยวรอจับเวลาครับ มาแล้วครับ ประมาณ 4 นาทีกว่าๆ นะครับ เดี๋ยวรอดูรอบสองนะครับ ว่าจะตรงกันหรือเปล่านะครับ พอดีว่ารอบแรกนี้เขาค่อนข้างที่จะสับสนแล้วก็งงนะครับ เขาอาจจะไปไม่ตรงกับรัง หรือว่าอาจจะโค้งซ้ายโค้งขวานะครับ การที่เราจะจับทิศทางต่อนี้เราต้องมั่นใจถึงจะตามนะครับ ต้องรอบสองรอบสามนะครับ ประมาณรอบสามถึงรอบสี่นี้ก็จับเวลานะครับ ประมาณรอบสองนี้ก็จะเริ่มจับเวลาได้นะครับ แต่ว่ารอบหนึ่งก็ค่อนข้างที่จะสับสน ก็ไปกลับ 4 นาทีกว่าๆ นะครับ เดี๋ยวรอดูรอบสองครับ ว่าจะกี่นาทีครับ กำลังกัดครับ ไปแล้วครับ ตอนนี้ก็ผ่านไป 2 นาทีนะครับ เราเริ่มจับทิศทางได้แล้วนะครับ โค้ไปตรงนี้นะครับ รอบที่สองจะไปตรงนะครับ เดี๋ยวรอดูรอบที่สามนะครับ ถ้าหากว่าไปตรงนะครับ เพื่อความมั่นใจก็ต้อง ถ้ามือใหม่ก็ต้องรอบที่สี่ถึงรอบที่ห้านะครับ ถ้าหากว่าตามคนเดียวก็ สมมุติว่าเราตามคนเดียวนะครับ เราจะใช้ความห่างหรือว่าในระยะนะครับ เราจะไปอยู่ในระยะประมาณ 30 เมตรถึง 40 เมตร รอดูอีกหนึ่งครั้งนะครับ หลังจากนั้นถ้าหากว่าเราจับทิศทางต่อจาก 30 เมตรไปแล้ว เราก็จะเดินตามไปเรื่อยๆ นะครับ ถ้ามันเป็นที่โล่งก็ประมาณ 100 เมตรรู้ได้นะครับ แต่ว่าในสถานที่นี้มันเป็นค่อนข้างที่จะเป็นป่ายางหรือว่าสวนยางนะครับ มันเป็นป่าค่อนข้างสูง ถ้าหากว่าเราตามคนเดียวนี้ก็ค่อนข้างที่จะสับสนนะครับ ในระยะการตามนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราเจอในที่โล่ง เราจะใช้ระยะประมาณ 100 เมตรก็ได้นะครับ ในการหยุดดูหนึ่งครั้งนะครับ แต่ถ้าหากว่ามันเป็นป่าสูง เราจำเป็นต้องหยุดดูทุกๆ 30 เมตร ถึง 40 เมตรนะครับ ก็ได้นะครับ ไปตรงนี้นะครับ เดี๋ยวอีกสองครั้งผมก็ตามไปนะครับ มาเป็นรอบที่สามแล้วนะครับ เดี๋ยวครั้งนี้ก็ผมจะตามแล้วนะครับ ข้างล่างนี้เราก็จะผูกเชือกชุบน้ำมันเอาไว้นะครับ เพื่อที่จะกันมดนะครับ ถ้าหากว่าเราจะตามเราก็ต้องชุบน้ำมันพันเอาไว้ใต้แบบนี้นะครับ เพื่อที่จะกันมดนะครับ ถ้าเวลาเราออกไปดักดอแล้ว ตัวมดก็อาจจะขึ้นไปกัดกิน ตัวต่อก็อาจจะเข้าไปกัดเหยื่อไม่ได้นะครับ เดี๋ยวรอดูครั้งที่สามนะครับ ว่าจะไปจุดเดิมหรือเปล่าครับ ระยะในการเดินทางก็ประมาณ 4 นาทีกว่าๆ นะครับ บางทีเขาก็อาจจะไปให้ตัวที่อยู่หน้ารังนะครับ บางทีเขาก็อาจจะไปโยนให้ตัวที่อยู่หน้ารัง ตัวที่อยู่หน้ารังก็จะมาทำการรับแล้วก็เอาไปป้อนลูกนะครับ บางทีเขาก็เข้าไปในรัง ถ้าตัวไหนเข้าไปในรังก็อาจจะใช้เวลานานหน่อยนะครับ ถ้าตัวไหนที่เอาไปป้อนให้ตัวที่อยู่หน้ารัง ตัวที่อยู่หน้ารังก็อาจจะทำการส่งต่อไปให้ลูกๆนะครับ ก็อาจจะเร็วหน่อยนะครับ ในการจับเวลาก็บางครั้งก็ไม่ค่อยแม่นนะครับ เพื่อนๆ เราต้องดูการบินหรือว่าดูตัวนะครับ ถ้าเราตามไป ตัวบินค่อนข้างถี่ก็อาจจะไม่ไกลอย่างที่เราคิดนะครับ การจับเวลาค่อนข้างบางครั้งก็ไม่แม่นนะครับ ไปแล้วนะครับ คราวนี้เอาขานะครับ ไปแล้ว ไปแล้ว ชิ่งแล้ว โอ้โห ขึ้นไปสูงมากครับเพื่อนๆ ไปตำแหน่งเดิมนะครับ เดี๋ยวผมก็ชุบน้ำมันก่อนนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้เทน้ำมันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก่อนที่เราจะไปนะครับ เราต้องให้ตัวต่อมากินเหยื่อก่อนนะครับ ถ้าตัวต่อลงมากินเหยื่อเมื่อไหร่ เราถึงจะออกเดินทางได้นะครับ ถ้าหากว่าตัวต่อไม่มาลงกินเหยื่อ เราจะไม่รู้ในเวลาการบินนะครับ เขาจะออกบินในระยะ 2 นาที ประมาณไม่เกิน 2 นาทีนะครับ เขาใช้เวลาในการกัดเหยื่อนะครับ เขาจะใช้เวลาในการกัดเหยื่อก็ประมาณ 30 วิถึง 40 วิ เราแบบนี้นะครับ แล้วแต่เหยื่อนะครับ บางครั้งก็ถ้าเป็นเนื้อแข็ง หรือว่าตั๊กแตนค่อนข้างที่เนื้อของตั๊กแตนนะครับ ถ้าหากว่าเราใช้ตัวแข็ง มันก็จะทำการกัดช้า แต่ถ้าหากว่าเราใช้ตัวอ่อนแบบนี้นะครับ ในกรณีของผมจะเลือกใช้ตัวอ่อนนะครับ จะไม่เอา มาแล้วครับ นี่นะครับ มาแล้วครับ นี่นะครับ ถ้ามันจับเหยื่อผมก็เดินทางได้นะครับ ตัวต่อลงกัดเหยื่อแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับ ไล่แล้วนะครับ ผมยังไม่ทันได้ไปเลยนะครับ ครั้งที่ 4 นะครับ นี่นะครับ เริ่มบอกพรรคพวกมาแล้วนะครับ แต่ว่าพรรคพวกยังหาตำแหน่งเหยื่อไม่เจอนะครับ ไปแล้ว ผมไปตามแล้วนะครับ <coughs> แบบนี้นะครับ ถ้าเราเจอในป่าค่อนข้างสูงก็ตามยากนะครับเพื่อนๆ พอดีว่าวันนี้สายเดี่ยวนะครับ จุดนี้ก็มองไม่ทะลุนะครับ เดี๋ยวเราจะเลยไปอีกหน่อยนะครับ พอดีว่าช่องนี้มันเป็นค่อนข้างที่จะเป็นป่าต่ำนะครับ หวังว่าตัวต่อจะบินเลยสถานที่สูงนี้มานะครับ ใช้เวลาก็ประมาณ 4 นาทีกว่าๆ นะครับ แต่ออกจากจุดที่เราให้เหยื่อก็มาประมาณนี้ก็ประมาณ 200 เมตรเองนะครับ หวังว่าตัวต่อจะผ่านมาจุดนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็รอดูช่องว่างตรงนี้นะครับ เดี๋ยวรอชมครับ เป็นอันว่าเราฟลุกมากๆ นะครับเพื่อนๆ เราตามต่อหัวเสือนะครับ แต่ว่ามาเจอต่อหลุมนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายรังให้ดูนะครับ ต่อหลุมนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับ พอดีว่าเราตามต่อหัวเสือนะครับ แต่ว่าเจอต่อหลุมบินตัดหน้านะครับ ก็เลยหยุดดูนะครับ ปรากฏว่ามาลงที่นี่นะครับ เห็นกันไหมครับ ต่อหลุมนะครับ นี่นะครับ ตัวแม่บินเข้ามาแล้วนะครับ นี่นะครับ ออกไปแล้วนะครับ เดี๋ยวถ้าวันนี้ผมเจอต่อหัวเสือก็สองแต้มนะครับ ฉายเดี่ยวครับ นี่นะครับ บินเข้าบินออกนะครับ เข้าใกล้ไม่ได้นะครับ รังน่าจะใหญ่แล้วนะครับ เห็นไหมครับ ตรงที่ดินแดงนะครับ ต่อหลุม ต่อหลุม หลุมแรกของปีนะครับ เดี๋ยวยังไงก็เราทำเครื่องหมายเอาไว้นะครับ เดี๋ยวคืนนี้เจอกันครับ เดี๋ยวเราก็ไปตามต่อหัวเสือกันต่อนะครับ ในสถานที่สวนยางนะครับ มันก็เป็นสวนของเผ่ามูเซอนะครับ เกือบจะนิดนึงนะครับ เขาถางมาถึงจุดนี้แล้วนะครับ ถ้าขึ้นมาอีกนิดก็อาจจะเจอแล้วนะครับ แต่ว่ามันก็หมดเขตพอดีนะครับ เขตเขาจะอยู่ น่าจะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ฟืนนะครับ ถ้าขึ้นมาอีกประมาณ 2 วานี้ถึงแล้วนะครับ นี่นะครับ อยู่นี่นะครับ เป็นอันว่าเราโชคดีนะครับ ตามต่อหัวเสือกันต่อครับ เรามาดูใกล้ๆอีกทีครับ รูเบ้อเร่อนะครับ นี่นี่นี่ครับ ตัวลงแล้วนะครับ เห็นไหมครับ อื้อหือ ขยันกันจังนะครับ มาแล้ว ตอนนี้เราก็เจอต่อหัวเสือแล้วนะครับเพื่อนๆ เห็นไหมล่ะครับ เหมือนที่ผมพูดไหมล่ะครับ ถ้าหากว่าเราใช้เวลาในการค้นหานะครับ ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆให้เหยื่อประมาณนี้นะครับ ถ้าสมมุติว่าต่อมันรังเล็ก หรือว่าตัวต่อกำลังตัวไม่เยอะนะครับ ตัวงานไม่เยอะ เขาก็อาจจะนานหน่อยนะครับ ในระยะในการวางเหยื่อก็ประมาณ 100 เมตรกว่าๆถึง 150 เมตรนะครับ ในที่ผมวางเหยื่อนะครับ ตรงนั้นเองนะครับ นี่นะครับ ต่อหัวเสือจะอยู่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ ตรงต้นยางนะครับ เดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับ ตรงนี้นะครับ จุดขาวๆนะครับ เห็นไหมครับ ไม่รู้จะเห็นกันไหมครับ ตรงนี้แหละครับ ไหนนะครับเนี่ย ซูมก็ไม่ได้ แตก นี่นะ นี่ครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ผมเดินผ่านไปแล้วนะครับ ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆจะเดินทางในการหยุดดู ผมขอแนะนำให้หยุดดูทุกๆ 30 เมตร อย่างที่ผมบอกนะครับ ผมก็ผ่านไปแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ผ่านไปตรงนู้นนะครับ เมื่อกี้ที่ผมมาอยู่ตรงนี้ ผมรีวิวตรงนี้หรือว่าสอน แนะนำให้เพื่อนๆดูนะครับ เมื่อกี้ผมเลยไปแล้วนะครับ ต่อหลุมจะอยู่ตรงนั้นนะครับ ต่อหลุมจะอยู่ตรงนั้นนะครับ พอดีว่าเรามองอยู่ที่ต่ำนะครับ เรามองอยู่นะครับ แต่ว่าไม่เห็นตัวต่อบินผ่านนะครับ เราก็จำเป็นต้องย้อนเข้ามาดูนะครับ ตรงที่เหยื่อนะครับ แสดงว่าต่อรังนี้มันอยู่ไม่ไกลจากจุดที่เราด้อนะครับ ตรงนี้นะครับ สูงมากนะครับเพื่อนๆ ไม่รู้จะเอายังไงนะครับเนี่ย ปลายยอดยางนะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ สูงมากนะครับ นี่นะครับ ดำๆนะครับ ดำๆตรงนี้นะครับ รังยังเล็กนะครับ ปลายเลยนะครับ รอให้โตอีกนิดนะครับ ผมก็จะใช้ไม้ยาวๆนะครับ แหย่ขึ้นไปนะครับ หรือไม่ก็ขึ้นไปกิ่งนี้นะครับ ขึ้นไปกิ่งนี้แล้วก็ขึ้นไปกิ่งนี้นะครับ ไปเรื่อยลงมานะครับ เป็นอันว่าวันนี้สองรังนะครับ สายเดี่ยวนะครับ ต่อหัวเสือกับต่อหลุมนะครับ วิธีการตามของผมก็เชิญเลียนแบบได้นะครับ ถ้ามือใหม่นะครับ ใครที่ยังตามตัวต่อคนเดียวนะครับ วันนี้ผมก็ตามคนเดียวนะครับ เพื่อนๆ ผมไม่จำเป็นต้องใช้ทีมงานนะครับ ในการล่าต่อของผมแต่ละครั้งผมจะฉายเดี่ยวนะครับ เป็นอันว่าผมออกมาประมาณบ่ายโมงนะครับ ตอนนี้ก็ 3 โมงกว่าๆ ใช้เวลาประมาณ 3 ชั่วโมง เจอสองรังนะครับ วันนี้ก็ฟลุกนิดหน่อยนะครับ ตามต่อหัวเสือนะครับ แต่เจอต่อหลุมนะครับ วันนี้ผมก็ขอลาเพื่อนๆ ไปเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ